ชีวิตกับภาษาถิ่น แผ่นดินไทภูผาม่าน สังคมมนุษย์หากจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จะต้องอาศัยความเข้าใจในทิศทางเดียวกัน สิ่งสำคัญที่จะทำให้มนุษย์อยู่กันได้นั้นก็คือ ภาษาของแต่ละกลุ่มชน เช่น คนไทยใช้ภาษาไทย คนจีนใช้ภาษาจีน คนอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษ ดังนั้น ภาษาจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการดำเนินชีวิตมนุษย์ และมนุษย์มีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ภาษา เพื่อการสื่อสารแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความสำคัญ สร้างความเข้าใจที่ดีต่อกัน เพื่อความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน หากเราไม่ให้ความสำคัญภาษาแล้ว เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างไร
สำหรับกลุ่มของข้าพเจ้าเป็นลูกหลานของชาวอำเภอภูผาม่าน ถึงแม้สิเป็นอำเภอเล็กๆ แต่พวกเราก็ภาคภูมิใจในภาษาถิ่นของตนเอง เพราะภาษาภูผาม่านมีความเป็นมาที่ยาวนาน และมีต้นกำเนิดจากชาวหลวงพระบาง นครไทย หล่มสัก คอนสาร ภูผาม่าน ซึ่งชุมชนก็ยังใช้ภาษาภูผาม่านในการพูดคุยสื่อสาร ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ภาษาไทยภูผาม่านจะมีเสียงวรรณยุกต์สูงต่ำ ไพเราะชวนฟัง กลุ่มของข้าพเจ้าจึงขอนำเสนอภาษาถิ่นไทภูผาม่าน ทั้งนี้จะเปรียบเทียบภาษาไทยกลาง ภาษาถิ่นภูผาม่าน ภาษาอีสาน โดยกล่าวถึงบทผญาบทหนึ่งของภูผาม่าน ดังนี้
แต่ก่อนกี้พันแปดปีปาย มีเมืองทองอยู่ภูผาม่าน ไฟไหม้ม้างเมืองทองหมดมอด หมดมอดเมี้ยนซุมเชื้อเผ่าพันธุ์ มีดาบสเฒ่านำทองลี้ซ่อนในถ้ำกว้างกลางดาวหน่วยภู เป็นทองแท้ราคาแสนโกฏิ บุญบ่มาวาสนาบ่ให้แสนสิค้นก็บ่เห็น
แต่ก่อนกี้พันแปดปีปาย มีเมืองทองอยู่ภูผาม่าน ไฟไหม้ม้างเมืองทองหมดมอด หมดมอดเมือนซุมเชื้อเผ่าพันธุ์ มีดาบสเฒ่านำทองลี้ซ่อน ในถ้ำกว้างกลางดาวหน่วยภู เป็นทองแท้ราคาแสนโกฏิ บุญบ่มาวาสนาบ่ให้แสนสิค้นกะบ่เห็น
นานมาแล้วประมาณปีพันหนึ่งร้อยเศษ มีเมืองทองอยู่ที่ภูผาม่าน ไฟไหม้จนหมดสิ้นเชื้อสายเผ่าพันธุ์ มีดาบสผู้อาวุโสนำทองไปซ่อนไว้กลางภูเขา มีราคาประมาณแสนโกฏิ หากใครไม่มีบุญวาสนาจะค้นหาอย่างไรก็ไม่พบเห็น
ถึงแม้น้ำเสียงและสำเนียงภาษาของแต่ละกลุ่มชนสิแตกต่างกัน เราก็สามารถเรียนรู้ได้โดยเฉพาะภาษาถิ่นดั้งเดิม เช่น ภาษาไทภูผาม่าน สมควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะอนุรักษ์และสืบสานไว้ ให้เป็นความภาคภูมิใจและเอกลักษณ์ของชาวภูผาม่านตลอดกาลนิรันดร์
ภาษาคือชีวิต ซอยลิขิตเส้นทางฝัน เรียนรู้และแบ่งปัน ภาษาฉันนั้นยั่งยืน ผ้ามานใจเต็มร้อย จิตใจคล้อย มักสร้างสรรค์ ชีวิตต่างผูกพัน ภาษาถิ่นแผ่นดินบ้านเฮา
ชาวภูผาม่านขออภิวันทวยเทพและองค์เทวา ที่ทรงมาปกปักรักษาปวงข้าให้มีโชคชัย พระคุณแผ่ไพศาลตำนานแห่งเมืองยิ่งใหญ่ ในเทศกาลตรุษไทย กราบไหว้นมัสการ
ด้วยรำลึกถึงพระคุณ แห่งท่าน หลวงพิพิธภูมิเรศได้สร้างบ้านแปลงเมืองให้เรื่องจรุง